ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำกรอบรูปจากเศษไม้หรือว่ากิ่งไม้ที่เราสามารถหาได้ทั่วไปเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีกระดาษลังนะคะ หรือว่าเป็นกระดาษแข็งนะคะ ที่เราจะนำมาใช้เป็นฐานของกรอบรูปนะคะ ก็เราก็จะทำ2อันให้มันเท่ากันแบบนี้นะคะ อันนึงเนี่ยจะใช้เป็น ตัดแบบเจาะตรงกลางวัดขนาดให้เท่ากัน เพื่อที่จะเอามาประกอบกันแบบนี้นะคะ อย่างต่อไปเนี่ยก็คือปืนกาว อันนี้ก็เอาไว้ใช้ติดกับไม้แล้วก็ตัวกรอบรูปนะคะ แล้วก็จะมีคีมที่เอาไว้ตัดลวดนะคะ จะเอามาตัดเศษไม้ แล้วก็มีคัตเตอร์นะคะ มีปากกา แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือจะเป็นพวกเศษไม้ต่างๆเนี่ยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกรอบรูปที่ใช้เศษไม้เนี่ยมาตัดให้มีลักษณะเท่าๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะนำ กระดาษอีกตัวหนึ่งนะคะ กระดาษลังเนี่ยมาแปะอีกทีนึงข้างหลังนะคะ นี่นะคะเราก็แปะกระดาษด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าเข้าด้วยกันแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ